สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตะวันชนก ณัฐรังสี
หนูชื่อเด็กหญิงชาตพิษ วัฒนกุญชร
วันนี้พวกเราจะมาแสดงวิธีทำโจทย์คณิตศาสตร์มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างใน สี่เหลี่ยมที่มีความยาวแต่ละด้านสาม สี่ และห้า จงหาความยาว x
สังเกตว่าสามเหลี่ยมมีความยาวด้าน สาม สี่ และ ห้า ดังนั้นจะต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ตอนนี้มาดูที่สามเหลี่ยมสองอันนี้ เราจะมาดูกันว่าสามเหลี่ยมสองอันนี้คล้ายกันไหม
ขั้นตอนแรก สมมุติว่ามุมนี้เป็น A และมุมนี้เป็นจะเป็นมุมฉาก เพราะอยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนมุมอีกมุมจะเป็น เก้าสิบ ลบ A
ต่อมาเราจะคำนวณหาขนาดมุมตรงนี้ จะต้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบขนาดมุมอีกสองมุม จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ ลบด้วย เก้าสิบ ลบ A จะได้ค่า A มุมนี้เป็นมุมฉาก ส่วนมุมนี้จะเป็น เก้าสิบ ลบ A จะเห็นว่าสามเหลี่ยมสองอันนี้คล้ายกัน
ให้ด้านนี้แทน y แสดงว่าด้านนี้จะเท่ากับ x ลบ y
เราใช้สมบัติที่ว่าสามเหลี่ยมสองอันนี้คล้ายกัน อัตราส่วนความยาวด้านก็ต้องเท่ากัน จะได้ว่า x ลบ y ส่วน สาม จะเท่ากับ x ส่วน สี่ แก้สมการจะได้ x เท่ากับ สี่วาย หรือ y เท่ากับ x ส่วน สี่
แสดงว่า x กำลังสองบวก x ส่วนสี่กำลังสองเท่ากับสี่กำลังสองจะได้ สิบเจ็ดส่วนสิบหกคูณ x กำลังสองเท่ากับสิบหก
จะได้ x เท่ากับ สิบหก ส่วน รูท สิบเจ็ด และนั่นก็คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้